สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็มาขายเครื่อง แม่น้อยเพิ่นขายเครื่องบ่ได้ทึน ลุบขายเครื่องบ่ได้ทึน แม่เฒ่าก็เลยมาขายแทนเด้อจ้า ขายปลาแดกแป้งนัวครบเบิดพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแม่เฒ่าก็สิซื้อของเข้าเพิ่มเด้อจ้า ยาสระหอก ยาสระหัว แม่เฒ่าก็ซื้อมาเรียบร้อย มามื้อเช้านี่พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นอยากมาขายอยู่เฮือนแม่เฒ่า เฮือนแม่น้อยพี่น้อง ขายของขายเครื่อง ยาสูบก็มี ข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย ขายหนอกขายน้ำ ขายอยู่หน้าบ้านแม่น้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮ้าน เสร็จมาก็แม่นเขียนละขอหลังคา เมี้ยนเรียบร้อย จั่งสิได้ฮู้ จั่งบ่ลืมเนาะพี่น้อง ขายแคมทาง ทางบ่าวนาเพิ่นก็มาอุดหนุน มาอุดหนุนฮ้านแม่เฒ่า
สบายดี สบายดี
ฮ้านแม่เฒ่า แม่เฒ่าเพิ่นก็ไปหลิ้นเฮือนหลานพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าก็ไปหลิ้นนำต้นหอม เพิ่นนั่นอยากไปเด้พี่น้อง แม่เฒ่าก็กินข้าวเรียบร้อยแล้ว
อันนั้น
บัดนี้ก็มา
ของคันเงินขายน้ำขายแม่นหยังแหละ อันเป็นของเฮาเด้อ อันใดเป็นของเฮาเด้อ โดย แยกออกมาให้ข่อยเด้อ
โดย
อะไร
ถ่านแตก บัดนี้ก็มาทางเฮือนครัว
ถ่านแตกพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว
แม่น้อยเพิ่นก็แกงเห็ดเรียบร้อยเด้ แกงเห็ด
แกงเห็ด
แม่เฒ่าเพิ่นเป็นคนแกงเด้อพี่น้อง
แล้วก็สิ
แกงเห็ดเผาะ
ทอดปลาพี่น้อง นี่ๆๆ
แม่น้อยก็ทอดปลา
เขาเบาหน้า
สู่เขาเบาหน้าสะอ้น มาอุดหนุนฮ้านแม่เฒ่า
อุดหนุนแม่เฒ่า เพิ่นเปิดฮ้านใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้เพิ่นขาย เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็อยู่ละล่า ให้เพิ่นมาเก็บเงินเก็บคำขายเครื่อง อันผู้เฒ่าเนาะ
พอได้เก็บ โดย พอได้เก็บ 5
เรานี่ก็อยู่เฮือนคู่มื้อหั้นนะ ให้เราขาย ถ้านางทอง นางทองซอยเราขาย กับข้าวกับน้ำก่อนเด้อ
ว่าเพราะวันแกงกับแกงเห็ดกันต่างกันกับแม่เฒ่า เพราะวันผัดใส่อันนะ
เพราะวันเราเฮ็ดแบบเวลาบ่แซ่บคือ
สูตรเราผัดบ่แซ่บ
สูตรเราน่ะ
แล้วใส่หัวจิงของหัวจิงไค ใบขี้หูดไปนำ
เห็ดอยู่นะ ข้าวนึ่งไว้ก็ยังเสียดายอยู่
มันเหี่ยว ถ้าแบบอ่อนๆ เนาะแม่น้อยเนาะ อ่อนๆ ตึงๆ แซ่บบ่ แซ่บ โดย
แซ่บ มันกรุบๆ เนาะทองเนาะ
โดย อันนี้ค่ะ มันเรานึ่งแล้วไปตากแห้งมันแวบลง บ่แซ่บปานใดนะ
พอบ่เนี่ย พอดีเนาะ
โดย
กรอบหลายมันก็สิหมักนะพี่น้อง มาใกล้ๆ พี่ มาใกล้ๆ พี่ มา มา มา
นี่ ทอดปลาตอนแรกว่าสิปิ้ง แต่ว่าย่านมันก้างแล้วมันเละนำเนาะแม่น้อย
ปลาของนาง
ปลาของสาว
เอามา นางอ้นเอามาให้ทอดกิน อุดหนุนยายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดร้านใหม่ นางก็
ทอดมันงามเหลืองเนาะแม่น้อย
เหลืองบ่เห็นบ่ค่อยทอดนะ
โดย
ฮัดเฮ็ดจังซี่เด้อทอง
โดย
นะ ทอดปูทอดปลาเออเด้อเด้อเด้อขอเว้าเรื่องหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้ออันมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นเว้าใส่ข่อยว่าข่อยนี่อันนั้นเพิ่นนี่ก็เว้าเนาะเพิ่นเว้าอยู่ในเชิงไปว่าเพิ่นก็
นี่ นี่
อันกับเพิ่นคิดอะไรเพิ่นเว้าว่าข่อยนี่ พากพ่อพากลูกเขา เพิ่นเว้าว่าข่อยนี่พากนางทองออกจากพ่อเราได้ ข่อยถามความของนางทองแล้วนางทองน่ะหัวเด็ดตีนขาดเราก็บ่อยู่นำพ่อเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ทองก็เว้าเองแม่นบ่อยู่
โดย บ่อยู่
หัวเด็ดตีนขาดก็บ่อยู่แม่นบ่แน่นั่นแหละก็ยังว่าเฮาสิไปแก่ลากเราเมื่อเราก็ให้ก็ห้องท้องแตกพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าซี่ซะหัวเด็ดตีนขาดเราก็บ่อยู่นำพ่อเราเราเป็นคนเว้าเองเราบอกเองเราจะนบขอข่อยว่าขออยู่นำหั้นนะข่อยก็บ่แม่นคนใจจืดใจดำแม่นบ่ทอง
โดย
เนาะ
โดย ข่อยก็ จนขอหนุบแม่น้อยจ้ะขออยู่นำแม่น้อย พอดีไปนอนข่อยก็บ่อยากอยู่นำพ่ออยู่นำพ่อก็มีแต่ผู้ชายก็มีแต่คนขี้ม้าลงพี่น้องเอ้ย
เราก็อยากไปคืนพ่อแล้วเนาะ ย่านว่าสิซะ
มีแต่คนขี้ม้าขี้กาวขาดอยู่4 ปีแล้วก็ยังหลายว่าดินเราแหละ บ่อยากอยู่นำลาว อยู่อัน แล้วก็นะ
สาเหตุก็มีหลายเรื่องบ่สาเหตุหยังแน่บ่อยากอยู่กับเรานั่น
โดย
บ่ทอง
ก็อยู่สาเหตุอยู่นำลาวก็แบบคือสิบ่ปลอดภัยนี่แหละ บ่ปลอดภัยโดยย้านแบบ
ย่านแบบ ว่าซี่ซะเนาะ
โดย บัดเราขึ้นไปยกไปนั่นไปนี่นะมันยาก ก็ย้านนะพี่น้องเอ้ย
ข่อยเลยขออยู่นำแม่น้อย
อยู่ ข้อยก็เลยขออยู่กับแม่น้อย
อันนั้นข่อยขอเว้าอีกจักนิดหนึ่งเด้อ ข่อยน่ะสิส่งเพิ่นเมื่อแล้ว ข่อยสิส่งเพิ่นน่ะ ทั้งนบทั้งไห้ทั้งฮ้องบ่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยไห้แล้วก็ไห้แล้วก็นบข่อยนบกราบนบกราบข่อยก็ต้องให้เราอยู่ได้พี่น้องข่อยก็แบบว่าถ้าว่าเราอยู่ร่วมพ่อนั้นเราก็ ความอันตรายน่ะมีรอบด้านข่อยก็คิดถี่ถ้วนอยู่ก็อย่าไผคิดอันน่ะไผสิเว้าหยังข่อยก็อย่าข่อยบ่ได้ไปพากลูกพากพ่อเขาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะมันขึ้นอยู่ที่ว่าความพอใจของนางทองเองเราอยากอยู่นำข่อยเราไห้ฮ้องท้องแต่เราอยากอยู่เราบ่อยากอยู่นำพ่อเราเพราะมันหลายสาเหตุหนึ่งมาอยู่ป่าสองมาความปลอดภัยมัน บ่มีสามมา ผู้หญิงโตคนเดียวแม่นบ่ทองเหลืออันนั้นมีแต่ผู้ชายหมดสี่มามันก็เงียบเหงาเนาะทองเนาะ
โดย โดย
แล้วก็หลายอย่างและหลายเหตุปัจจัยแหละถือว่าเราบ่อยากอยู่ไปพี่น้องไปเว้าสิจ๊ะเพิ่นว่าว่าข่อยนี่ไปพากลูกพากพ่อในบ่แม่นเด้อค่ะเด้อข่อยสิขอชี้แจงขออธิบายใน อยู่ในคอมเมนต์ของเราเนาะเมื่อวานนี่ข่อยก็เฮ็ดคลิปนะข่อยลงไปเฮ็ดคลิปข่อยก็เถียงกันกับเราก็บ่แม่นของง่ายเนาะทอง
โดย
เราเว้าเอาสิเอาโทษเอาโพยอยู่นำข่อยถ้าว่านางทองเป็นมาหยังมานางทองเราจนเอ่ยปากว่าเรื่องของเราเป็นจังของเราหมดเราจะว่าเออมึงอยากไปไสได้ก็ไปเราเว้าเนาะ
โดย
แม่นบ่เมื่อวานนี่นะเถียงกับเราเนาะทองเนาะเราก็จะว่าจะตัดลูกคันสั้นแล้วมึงอย่ามาใกล้กูเราเว้าเนาะ
โดย โดย
แม่
เอื้อยหมอนเฮาก็มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เอา มันคือมืดวะ เพิ่นก็สิมาอันนั้นอุดหนุนยายเนาะ เอื้อยได้เนาะ เขียวฮ้องเอื้อยได้เนาะ ฮ้องแม่เฮา เออ ฮ้องน้าสาว เพิ่นสิมาอุด นางทองเพิ่นสิกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มีแกงเห็ด ทอดปลา ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ผู้ไปนั่งนำแม่เฒ่าไป เออ มันจั่งแจ้ง ไป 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 เออ นั่งกับแม่เฒ่านะ เออ เอ้ย หมอนมานั่งกินนำมันดีกว่า
โอ้ย ข้อยกินข้าวอิ่มแล้ว ข้อยสิเฮ็ดจั่งใด
ซื้อขวดน้อยแน่ หมดเครื่องปรุงนั่น เผื่อว่าเขาเงินเขาบ่ครบ
เออ เออ มื้ออื่นข้อยสิไปกับลาว พาเพิ่นซื้อเอง
อันใด
มื้ออื่น
สบายดีจ้า
ลูกหลานนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ มาอันประเดิมฮ้านแม่เฒ่าเนาะ
แม่มานั่ง
อุดหนุน เอิ้น เออ
หวานให้เรากิน
แม่น
แม่เรามักของหวาน
เออ เรามักกินของหวานเนาะ เอ้ยหมอนน่ะ บ่มีเบาหวานเนาะเจ้า
ให้ข้อยกินบ่ ข้อยบ่กินข้าว ข้อยว่า
กินโลดทอง กินโลดเจ้าน่ะ กินโลด
กินข้าวแล้วบ่
โอ้น สุกแล้วนะ ไปเอาออกแน่ สองโตน่ะ แล้วเหลือสามโต เอาลงโลดน่ะก็แล้ว เอา <coughs> เอาให้แม่เฒ่า เอาแม่เฒ่า แกะ กินโลดแม่เฒ่า เอาข้าวฮ้อนๆ เนาะ ทองไปตักข้าวฮ้อนๆ ให้แม่เฒ่าไป บ่ ข้าวฮ้อนๆ มันแซ่บ ตักมา หมดอะไร ไปนั่นก็สามอัน ให้แม่เฒ่ากินก็เป็นสี่ สี่ แล้วก็นี่ก็ให้นาง นี่นางโต้ก็สอง แม่เฒ่าอีกสอง หมดเท่านั้นแหละ ลงหมดเลย โอเค โอ้ย มันบ่เต้นถึกดอก เห็นว่ากัน <coughs> โอเค หั่นแหละ เอาไปแก้มเลยเฮาบัดนี้ไป อุดหนุนยายได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นขายเครื่องมื้อแรก เพิ่นก็บ่มีหยังดอก มาตองมาแตง อันนั้นขนมสองก้อนนี่แหละ น้องเมฆน้อยเฮาก็ได้หลายแผลได้ ไปโรงเรียนกะ แม่เฒ่าเอ้ย เบิ่งนะบ่หลานนั่นน่ะ เขาหยุมแล้วนั่น หัวโนอีกนะ
หัวตำกัน
หัวตำกัน
ไปเรียนครั้งแรกหัวโนเลย
เออ เขาหยิกนี่แหละ อยู่มีฮอยเล็บขูด ในนมก็ฮอยช้ำ ฮอยกัด เขากัดมันแล้วนั่น เขากัดแล้วแต่กระบาบมันนั่นน่ะ กิน เออ กินโลด เหลือก็ให้นางทองกิน สดไหมจ๊ะ ข้อยสิไปเว้าให้บ่ได้ได้ เป็นอันนี้มันบ่ได้ เออ เนาะ บ่ได้ เขาอย่ามาตั๋วข้อย ข้อยสิเว้านะ ข้อยเห็นฮอยอยู่ในลูกข้อย อันนั้นลูกหลานข้อยแล้ว สิตั๋วบ่ได้เด้ งานนี้นะ เนาะแม่ ลูกเฮาเด้ หูก็จะมีฮอยขูดนี่ มันบ่ได้เด้ มันเว้าบ่ได้นะ
เขาก็ต้องเบิ่ง รับผิดชอบเบิ่งเด็กแหละเนาะ เขาอยู่แบบใด เขาเล่นกันแบบใด
แม่น
ครูก็ต้องเบิ่งแหละเนาะ
20 ปลายคน คำน้องเมฆเนี่ย เขาเพิ่นนี่พัดเว้าหมดทุกคนบัด คือจังซี่แหละลาวนะ เอาข้าวให้น้องเด้อทองเด้อ
ลวกปากแล้วยังฮ้อนแท้ๆ ได้
กินนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮ้านก็บ่ได้มีหยัง ของยายเพิ่นมาขายตอดๆ แตดๆ ของลาวเนาะ ลาวได้เก็บ 5 ได้เก็บ 10 ลูกหลานนี่ก็มาซื้อแต่นำลาวนี่แหละ เฮือนใกล้เฮือนไกลกะ
ก็สิซื้ออันนี้แหละ
เออ
ซื้อตลาด
มาซื้อเด้อ เฮาสิพาไปซื้อของขายมื้ออื่นนะ แฟบห่อใหญ่นะอ้นเนาะ
ตัวน้อย
เอาแจ๋วบ่ เออ เอาดาวนี่บ่
คอมฟอร์ตดาวนี่
เอาคอมฟอร์ตแน่ ดาวนี่แน่เนาะ เอาสีดำสีบัวเนาะ มันจังหอม นางอ้นว่าหอม นางอ้นว่า
ข้อยนี่ใส่สีฟ้าหอม
เป็นได้แม่เฒ่า แซ่บ
แล้วกินข้าวแซ่บบ่
เรากินข้าวบ่ค่อยแซ่บแม่เฮาน่ะ
เขาคือข้าวบ่แซ่บนะ
ข้อยก็กินมะลิจิบจับคือกันนะ กินไปซื่อ
เอ้ยหมอลงในไดเจ้านะ
ลงบ่
ลงอยู่
สาธุให้ข้อยลง ข้อยจะน้ำหนักหมอให้
ลงอยู่
ลดน้ำหนักอยู่เลย
แม่นความ
ลดนะดีแล้ว เฒ่าแล้ว
ลดน้ำหนัก
เจ้าจะกินหลายของหวานนั่น เฮาต้องห้าม เฮาต้องเบรกเฮาได้ เออหมอเลยเนาะแม่เนาะ
กินเทื่อนึงเฮิงแล้วข้อยบ่ได้กินนานๆ ข้อยกินเทื่อนึง
เออให้น้องบ่ท้อง เออเอาไปให้น้องไปน่ะ เอาไปก่อนข้าวน้องพี่น้อง
ซี้นก็โดนๆ
นั่งอุดหนุนยายเฮาเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
ผักกินหญ้าไปแล้วเนาะ
กินผักกินหญ้ากินปลาส่วนมาก
กินแต่ปลาและผู้เฒ่าเฮา นี่เด้
ข้อยนอนผู้เดียวข้อยได้
แกงเห็ดก็แซ่บ เบิ่งข้อยซิมดูท้อง
แซ่บอยู่
กรอบอยู่บ่มึง มันกรอบแล้วมันแซ่บ
ข้อยได้ ข้อยบ่มักนอน
โอ้ย ของทอดเนาะ ข้อยบ่อยากมัน ข้อยไออยู่ กิน กินโลด กิน เออ
มักนอนส่วนตัว
เราอยู่ห้องอันเดียวส่วนตัวใด เอ้ยหมอน่ะเนาะ เอ้ยหมอเนาะ
สบายนอน
เออ
พออยู่พุ่นก็คือกันอยู่เฮือนนอนผู้เดียว
ห้องนี่อันนั้นแม่ คันเฮาเฮ็ดห้องอันนั้น ย้ายบ่เนาะ เข้าไปนอนห้องนั้นดีกว่าเนาะ มันใหญ่เนาะ ห้องนี้มันน้อย
นอนบ่นี้นะ
ก็นอนในห้องนะมันแฮงเย็น เจ้าบ่มักบ่อากาศสดเย็นๆ ห้องนี้มันแคบ มันน้อย มื้ออื่นสิเฮ็ดที่นอนให้แม่เฒ่าใหม่ละมื้ออื่นนี่
ข้อยนะ ข้อยเป็นเจ้า ข้อยสินอนอยู่กับฮ้าน
โอ้ย เรานอนบ่ได้แบบนี้ เราแออัด แม่เฮาเรานอนบ่หลับ แม่เฮา มื้อเรามา เราบ่มัก เราบ่มักเด้ออ้นเอ้ย แม่ข้อยน่ะ
ข้อยหันเปิดหมดของเดียว
เราเปิด
เอาเตียงเขาไป
ฮะ บ่ โอ้ย บ่ให้เรานอน เราบ่นอนดอก แม่ข้อยเรานอนยาก เราบ่นอนง่ายๆ นอนบ่ได้แบบนั้น มีแต่สิเฮ็ดห้องบักใหญ่อันนั้นแหละ ให้เรากับนางนัดสองคน
คันข้อยมาเฮือนข้อยก็เปิดหน้าต่างนอนเลยนะ
สบาย
เปิดพัดลม เปิดหน้าต่าง
พริกปลาดูท้อง
บ่ได้ย้านเลย
ท้อง พริกปลาทอดดู เอาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
บาย